สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม หกห้า นะคะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ หก กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ ศูนย์ กับ เก้า นะ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า ศูนย์ก็ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดเก้า หกเก้าห้า เจ็ดศูนย์หก เจ็ดหกเก้า แล้วก็ เจ็ดเก้าหนึ่ง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เมื่อคืนนี้ของเราก็เข้าอยู่เด้อไม่หลุดนะ เยอรมนี เยอรมนีตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ ห้า กับ แปด นะคะ ก็ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดห้าสี่ สี่เจ็ดสอง หนึ่งสี่เก้า แล้วก็ ห้าสี่เจ็ด เนาะ ต่อไปเป็นรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด ตัวรองก็คือ สาม กับ หก นะคะ ก็ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเก้า หกศูนย์ หกสี่ หกหก หกแปด หกห้าแปด แปดสามหก ห้าแปดสาม หกสามห้า แล้วก็ สามเจ็ดห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทั้งสามแนวทางนะคะ หรือไม่งั้นก็รูดเอาก็ได้ถ้าไม่ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้ หกแปดห้า เนาะ แต่เราก็วางแนวทางไว้ให้แล้วล่ะเนาะ มันไม่หลายตัวหรอก ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสามแนวทางนะคะ ของเราก็ไม่หลุดเด้อ เข้าหมด เข้าบนเข้าล่าง แต่ของเราลงโชว์ไม่ได้ดอกมันหนุย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสามแนวทางเนาะ ก็ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้แหละเนาะ เราเน้นตัวเด่นรูดนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ